Kennen เนี่ย จะมีสกิล AOE stun ที่ทำได้หลายรอบมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีสกิลหมู่ที่สามารถทำ damage ได้อย่างรุนแรงด้วย ตำแหน่งหลักๆของ Kennen เนี่ยก็คือเลนบารอนนะครับ อ่ะอยากรู้ว่าสกิลมันมีอะไรบ้าง เทคนิคการเล่นเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลย มาดูที่สกิลกันก่อนเลยครับ passive ของ Kennen เนี่ย Mark of the Storm นะครับ เวลาเราโจมตี ด้วยสกิลใส่อีกฝ่ายเนี่ยจะติดสัญลักษณ์อย่างนี้นะ เห็นไหมเป็นสายฟ้ารอบตัว แต่ว่าถ้าเราทำสัญลักษณ์เนี่ยครบ 3 สัญลักษณ์เมื่อไหร่จะทำให้อีกฝ่ายเกิด stun นะครับ แล้วก็ได้ energy คืนนะ สกิลแรกนะครับ Thunder Shuriken นะครับ โยนปาชูริเคนไปด้านหน้าอย่างนี้นะ สร้าง damage เวทนะครับ ถ้าโดนก็จะติด passive นะครับ Mark of the Storm สกิลที่ 2 ครับ Electrical Surge สกิลที่ 2 นี้จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือเวลาเราอัพสกิลเราจะได้ passive ติดตัวมา นั่นคือเวลาโจมตีครบ ครั้งถัดไปที่เป็นครั้งที่ 5 เนี่ยดาวใจของ Kennen จะติดสายฟ้าอย่างนี้ใช่ไหมเวลาโจมตีเนี่ยเราจะได้ passive นะครับอย่างนี้ แล้วก็ถัดมาคือสกิลกดใช้นะ ถ้ามี passive อยู่ในตัวศัตรูเนี่ยเราสามารถกด ดึงกลับมาได้อย่างนี้นะครับ เพิ่มชาร์จ passive ด้วย 1 ครั้ง นี่นะ สกิลที่ 3 ครับ Lightning Rush ครับ เวลากดเนี่ย Kennen จะกลายเป็นบอลสายฟ้าอย่างนี้นะ เคลื่อนผ่านศัตรูทำความเสียหายเวทด้วย ระหว่างที่เคลื่อนผ่านไม่สามารถโจมตีปกติได้นะครับ แล้วก็หลังจากกดใช้จะได้ Energy คืนมาด้วยนิดหน่อย หลังจากออกสถานะจากสถานะนี้แล้วทำให้ Kennen ตีเร็วขึ้นนะ เร็วขึ้นนี้ Ultimate Skill ครับ Slicing Storm ครับ เวลากดเนี่ย Kennen จะได้รับต้านเวทแล้วก็เกราะด้วยนะ แล้วก็จะเกิดสายฟ้าโจมตีรอบตัวศัตรูอย่างนี้เลย มาดูเทคนิคการเล่น Kennen กันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคการ trade ในเลนก่อนแล้วกัน มันจะมีด้วยกัน 2 แบบนะครับ ก็คือการ trade แบบระยะใกล้แล้วก็ระยะไกล Kennen เนี่ยจะใช้การ proc stun เป็นส่วนใหญ่นะครับ อย่างแรกเราจะทำได้โดยการสกิล3สกิล1แล้วก็สกิล2อย่างนี้ เพื่อเป็นการทำให้ stun เรา proc นะ นี่คือการ trade ระยะสั้นนะ ถัดมามาดู trade ระยะไกลกันบ้าง trade ระยะไกลเราจะใช้คู่กับ passive ของชูริเคนสายฟ้าอย่างนี้นะ โจมตีครั้งถัดไปจะติดสัญลักษณ์ mark ใช่ไหม แต่ว่าเราจะทำการ cancel animation โดยการโจมตีแล้วก็กดสกิล1ทันทีนะ ประมาณนี้นะ มาดู combo การฆ่าของ Kennen ในเลนนะครับ แบบ solo queue เราก็ใช้วิธีการที่เรา trade ระยะไกลทำให้เกิด stun นะ อย่างนี้นะ อย่างแรกที่เราสอนไป ก็คือเราต้องมีชูริเคนที่เป็นดาวกระจายอย่างนี้ก่อนนะ ชูริเคนสายฟ้าอย่างนี้ก่อนนะ จะทำให้อีกฝ่ายติด stun ได้2ครั้งภายในเวลาแป๊บเดียวนะครับ ก็ trade เหมือนเดิมโจมตี skill 1 skill 2เข้าไป ulti เนี่ยจะเกิด stun 2ครั้ง มาจะใช้แนะนำการใช้เทคนิคการ stun อีกฝ่ายแบบหมู่ โดยที่ฝ่ายไม่ทันตั้งตัวหรือว่าอีกฝ่ายไม่ทันหนีนะ Kennen เนี่ยมักจะใช้วิธีการเข้า flank ซะส่วนใหญ่นะครับ โดยการไม่ให้อีกฝ่ายรู้ตัว แล้วก็เปิด ulti แล้วก็ใช้คู่กับแฟลชนะครับ โดยที่เรา ulti flash แล้วก็ skill 3จะถัดมาใช้ skill 2ทำให้อีกฝ่าย stun ได้ทันทีนะครับ ถ้า combo เนี้ยจะเป็น combo ที่ดีที่สุดทำให้อีกฝ่ายไม่มี gap ในการหนีนะครับ อย่างนี้นะ เกิด stun ได้อย่างรวดเร็วเลยนะ เผื่อใครดูไม่ทันเดี๋ยวทำอีกรอบนึงมาดูในส่วน item แล้วก็ rune กันบ้างนะครับ เห็นเซตล่าสุดเขาจัดไว้อย่างนี้นะ ตามไอเนี่ย แต่ว่าผมว่าเซตนี้ดีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าลำดับการออกของมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะเล่นเป็น Infinity Orb ชิ้นแรกนะครับ เพราะว่ามันได้ความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็บวก เจาะเกราะเวทด้วย เวลาเลือดน้อยเนี่ยทำให้ติด critical ได้อีก ก็ถัดมาเป็นเรียนไดทอร์เมนต์นะครับ ทำให้ได้พลังฟื้นฟูได้เลือดอ่ะแล้วก็พลังเวทด้วย ก็ทำ damage เป็นเผาไหม้อ่ะ ก็ถัดมาเล่นถึงจะเล่นเป็นรองเท้านะครับ รองเท้าก็เล่นตามสถานการณ์ ถ้าปกติก็เล่นเป็น ลด cooldown ก็ได้ แล้วก็ของอาจจะเล่นเป็นโปรเบลแต่ว่าในกรณีที่เราอยู่เลนบนแล้วเราต้องการ warp มาช่วยเพื่อนเงี้ย ก็ออกเป็น TP ก็ได้ หรือว่าเราอยู่เลนกลาง หรือว่าไม่ต้องการ warp อะไรเงี้ยเพื่อนอาจจะเล่นได้ ก็อาจจะเล่นเป็นโปรเบลนะ ไม่ก็สลับกับ Stasis นะครับ ถัดมาถึงเล่นเป็น Rabadon's Deathcap นะครับ เพราะว่าเอา damage จากพลังเวท 40% เนี่ย เอา AP อ่ะค่า AP เยอะๆ แล้วก็ถึงจะเล่นเป็น Morellonomicon นะครับ เพื่อเอาเจาะเวทแล้วก็ตัดเลือด ก็ชิ้นสุดท้ายเป็นเจาะเวทนะครับ Void Staff ประมาณนี้นะ rune เนี่ย ผมเห็นว่า เล่นได้หลายอย่างเลย จริงเป็น Electrocute ก็ได้ เล่นเป็น Summon Aery ก็ได้ หรือว่าเล่นเป็น Conqueror ก็ได้นะครับ 3 อย่าง แล้วแต่เราต้องการ Damage Burst ก็เล่นเป็น Conqueror เอ้ยไม่ใช่ต้องการ Damage Burst ก็เล่นเป็น Electrocute อยู่ fight นานๆก็อาจจะเล่นเป็น Conqueror แล้วก็เอลี่เนี่ยมันได้ damage ต่อเนื่องนะ เพราะว่าระยะโจมตีของ Kennen มันใกล้ เอลี่มันจะเดินกลับมาไวอ่ะเดินไปเดินกลับไว แต่ว่าผมเล่น Electrocute ก็โอเคอยู่ อันเนี้ย ตอนแรกผมเล่นเป็น Triumph แล้วมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่ามันขาด damage ในช่วงต้นเกม Triumph ก็ดีนะ เพราะว่าเวลาเราฆ่าได้เราจะได้เลือดอีก เพราะตัวเราเป็นตัวคุกวงในใช่ไหมต้องเข้าไปข้างใน เข้าไป fight ข้างใน เปิด ulti ข้างในอย่างเงี้ย แต่ว่าเล่นเป็น Brutal ก็ดีเหมือนกัน อันนี้ยังไม่ได้ลองว่ามันได้การฟื้นฟูเนี่ยมันได้ค่า energy คืนหรือเปล่า แต่ว่าเซตมันจัดมาให้อย่างนี้นะฟื้นฟู ก็เล่นฟื้นฟูไปก่อนก็ได้ แล้วก็อันนี้แล้วแต่สถานการณ์ครับ บางคนอาจจะเล่น Pathfinder ก็ได้ เอาไว้วิ่งเข้าไป ulti หรือว่าอาจจะเล่นเป็น Sweet Tooth ก็ได้เวลายืนเลนยากๆ ไม่ก็เล่นเป็น Hunter Genius ครับ ประมาณนี้นะ ส่วน spell ก็เป็น Flash กับ Ignite นะครับ หรือว่าใครกลัวตายก็เล่นเป็น Flash Barrier ก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์นะ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ แนวทางก็จะประมาณนี้นะ combo กับแนวทางอ่ะ เดี๋ยว gameplay ผมลงแยกให้ดีกว่า เพราะว่าตัวมันใหม่นะช่วงนี้ ก็เล่นกว่าจะได้เล่นทีหนึ่งเนี่ยก็นานเหลือเกิน บางตาไม่เกิดอีก เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ส่วนนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ